ซูเนสวิเคราะห์อนาคตสามสตาร์หงส์แดง ใครบ้างมีโอกาสอยู่ต่อกลางปีหน้า แกรมซูเนสอดีตนักเตะและกุนซือลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก มองว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายออกจากหงส์แดง ส่วนเวอร์จิลฟานไดค์มีโอกาสสูงที่จะอยู่กับทีมต่อไป ซูเนสกล่าวว่าความกังวลของแฟนๆลิเวอร์พูลก็คือสามนักเตะตัวหลักที่ได้พิสูจน์กับตัวเองมาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้แก่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โมฮัมเหม็ดและเวอร์จิลฟานไดค์จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้อีกไม่ถึงสองเดือน ก็จะถึงวันคริสต์มาสและในเดือนมกราคม พวกเขาสามารถพูดคุยกับสโมสรอื่นได้ และตกลงเซ็นสัญญาล่วงหน้าได้ทันที ผมรับรองได้เลยว่าลิเวอร์พูลจะต้องพูดคุยกับตัวแทนของพวกเขา และตอนนี้ก็จะรู้ว่าคนเหล่านั้นจะทำอะไรต่อไปในอนาคต ผมจินตนาการว่าพวกเขาทั้งสามคนคงจะตัดสินใจได้แล้วว่าแผนการของพวกเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากจบฤดูกาลนี้ ดูเหมือนว่าเทรนต์จะมีความสัมพันธ์กับจูดเบลลิงแฮมที่เรอัลมาดริด ผมจะไม่แปลกใจถ้าเขาไปที่นั่น ไม่เลยเพราะนั่นคือโอกาสที่ยากจะปฏิเสธ และมันจะมีเซอร์ไพรส์ไหม ถ้าเวอร์จิลอยู่ต่อก็ไม่เช่นกัน ถ้าเขาหนึ่งในสามคนที่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ต่อมากที่สุด เพราะเขาคงไม่ใช่คนที่พยายามจะกอบโกยเงินในช่วงท้ายอาชีพ แถมปัจจุบันการอยู่กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลเขาเปรียบเป็นโรลส์รอยซ์ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งดูเหมือนว่าเขากำลังเล่นอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องรวดเร็วเหมือนรถสปอร์ตอื่นๆด้วยซ้ำ มันจะเซอร์ไพรส์ผมไหม ถ้าซาลาห์อยู่ต่อ ก็คงเล็กน้อย เพราะผมคิดว่าคงจะดึงดูดใจเขาอย่างมาก ในฐานะชาวอียิปต์และชาวมุสลิม ในการหาเงินมหาศาลในซาอุดิอาระเบีย ในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า ที่นั่นเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาอิสลาม และประเทศที่มีพรมแดนทางทะเลบ้านเกิดเขา ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ